สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้มาพบกับร้านปุ๋ยกะแป้งนะคะ เป็นโปรโมชั่นส่งฟรีค่ะ แล้วก็มีแต่โอนนะคะ ไม่มีปลายทางค่ะ
รับโอนอย่างเดียวนะคะทุกคนไม่มีปลายทางให้นะคะ
ใช่ ต้นแรกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ซับเจ้าสัวค่ะ
ต้นนี้ซับเจ้าสัวนะทุกคนนี่
ใช่ค่ะ ซับเจ้าสัว กระถาง8 นิ้วนะคะ อันนี้ 200 บาทค่ะ
กระถาง 8 นิ้ว200 บาทนะทุกคนต้นนี้
ส่งฟรีเลยนะคะ นี่กระถาง8 นิ้วสวยๆน่ารักน่ารักเลย
อันนี้ 200ส่งฟรี
ไปเปลี่ยนกระถางใหม่ตั้งบนโต๊ะทำงานอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะแดงมากเลยนะคะนี่เหมือนสุขสมใจปองเลย
นี่ ทุกคนดู
ใช่
อันนี้กับแสงนะทุกคนนี่โดนแสงสีเขาก็จะแบบนี้
ใช่
ไม่โดนสีเขาก็สวย
มันก็ยังแรงอยู่นะคะ
เพราะมันเป็นแดงแบบออกเลือดหมูนะทุกคนแดงสดมาก
ใช่ เนี่ยค่ะ อันนี้สุขสมใจปองต้นนี้200ค่ะ
อันนี้ก็200เท่ากัน
ใช่ อันนี้ก็ดูดิค่ะ สีก็สีในร่มก็
นี่ทุกคนดู
อันนี้แดงกว่าด้วยซ้ำ
ใช่
ใช่ค่ะ อันนี้ราคาเท่ากัน
นี่อันนี้ ราคาเท่ากัน
ใช่
200เท่ากันนะคะ
ใช่ค่ะ ต้นต่อไปเป็นอัญมณีกุหลาบค่ะ
อัญมณีกุหลาบนะทุกคนต้นนี้ ฟอร์มสวยมาก
170 ค่ะ
170เท่านั้นนะทุกคน
กระถาง8 นิ้ว
กระถาง8 นิ้วดู
แบบน่ารักน่ารักเลย
ฟอร์มสวยมากเลยทุกคนใบกลมนะคะต้นนี้
ใช่ค่ะ อันนี้ ใช่ค่ะใบกลม ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้ลัคกี้กายค่ะ
อันนี้เป็นลัคกี้กายนะคะต้นนี้
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ
นี่ทุกคนสวยมาก
สวยมากเลยนะคะ
นี่ต้นนี้สวยมากเลยนะคนเป็นสีเขียว
170 ค่ะ ใช่ค่ะเขียว
170 บาทนะคะ
ลองมาบังแสงด้านนี้หน่อย เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ อยู่ในร่ม
นี่ อันนี้ในร่มเขาก็จะสีอย่างนี้
กระถาง8 นิ้วนะคะ
สีสวยมากเลย
อุ้ยมีแซมชมพูมาหน่อยๆอ่ะ ตรงกลางๆใช่ค่ะ
อ๋อเป็นจุดชมพูอย่างนี้
มีเป็นลายบนใบด้วยนะคะ
นี่
เนี่ยค่ะ ถาง8 นิ้วสวยๆเลย ต้นต่อไปค่ะ พารากอน
พารากอนนะคะต้นนี้
ใช่ค่ะ อันนี้170ค่ะ
170เหมือนกันนะคะทุกคนนี่สีขาว
ใช่
สวยมากเลย
นี่ใบแทรกมาตรงนี้
นี่กำลังรัดมาใหม่ขึ้นมาใหม่แล้วนะทุกคน
กำลัง รัดมาใหม่ 170ค่ะ
170ส่งฟรีให้เลยนะคะส่งฟรีทั่วไทยนะทุกคน สั่งกี่ต้นก็ไม่ได้บวกค่าส่งนะทุกคน
ต้นต่อไปค่ะ รวยล้นฟ้าค่ะ
ต้นนี้รวยล้นฟ้า อันนี้ใบแหลม
เป็นแบบนี้ค่ะ ใช่ใบแหลม
นี่สวยมากเลย
กระดูกตรงกลางเขาจะเป็นแบบสีแดงๆอะค่ะ ชมพูชมพู
นี่กระดูกก็จะเป็นลายแบบนี้
เนี่ยค่ะ ใช่
ใช่ กับใบเขาก็สวยมากเลยนะทุกคน
170ค่ะ
อันนี้ก็170เหมือนกันนะคะต้นนี้
ต้นต่อไปค่ะ ยางอินเดียค่ะ
อันนี้ยางอินเดีย
เป็นยางอินเดียด่างนะคะ ด่างขาว
อันนี้เป็นด่างขาวนะทุกคน
ใช่ค่ะ
นี่สีขาวด่างขาว
180ค่ะ
ต้นนี้180นะคะ
ใช่ เล็กๆน่ารักนะคะ ใครสนใจทักได้นะคะ ติดต่อที่เบอร์ ID Line อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้หนูจะติด QR code ไว้ข้างๆนะคะ เผื่อใครแอดเพิ่ม ID Line แล้วของหนูแล้วหาไม่เจอค่ะ จะเป็นแบบสแกนเอาก็ได้
ใช่ แต่จะเป็น QR code สแกนขึ้นไว้ให้นะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เลยนะคะ
ใช่เดี๋ยวขึ้นไปให้ด้วย
เดี๋ยวค่อยสแกนกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าใครสนใจ
ต้นต่อไปนะคะ อันนี้ เสริมทรัพย์ค่ะ
ต้นนี้เสริมทรัพย์นะคะ นี่
ใช่ค่ะ
ใบสวยมากเลย
กระแดดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีแดงประมาณนี้
อุ้ยทุกคนกระแดดสวยมากเลย
ใช่กันในร่มก็สวยนะคะเนี่ย
ใช่ ในร่มก็สวย
170ค่ะ
อันนี้170นะคะ สีแดงสดมากเลยนะทุกคน
อ่ะต้นต่อไปค่ะ มาข้างล่างเลย
อันนี
มาข้างล่าง้ก่อน อันนี้โพทะเลค่ะ
โพทะเล หรือเรียกอย่างหนึ่งโพเจ็ดสี
ใช่
เรียกได้สองชื่อนะทุกคน
มีแค่2ต้นนะคะแล้วก็ที่ร้านจะมีต้นใหญ่
มีอยู่สองต้น
อันนี้ต้น
ต้
กลางค่ะขนาดกลาง
นกลางก็ไม่เล็ก เพราะต้นเล็กก็มีด้วย
เนี่ยค่ะ ใบขาวเลยนะคะ ใบด่างเลยเนี่ยค่ะ
ด่างขาว
กระถาง 11นิ้วนะคะ
กระถาง11 นิ้วเลยนะทุกคนนี่
ใช่เนี่ยค่ะ ฟอร์มแบบมีแค่ ขนาดกลางมี2ต้นนะคะ
ใช่ทุกคนดูฟอร์มเขานี่ฟอร์มต้นนี้สวยมาก
ใช่ เป็นแบบพุ่มบอกเลย
ใช่ นี่ทุกคน ใบเขาก็จะด่างแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ มันเป็นไม้ด่าง
อันนี้ก็เป็น
แล้วเขาจะโตไปเป็นพุ่มให้เรานะทุกคน
แล้วก็เวลาลงดินหรือเปลี่ยนกระถางเนี้ยค่ะ ที่แบบใหญ่กว่านี้ค่ะ เขาจะมีแซมสีชมพูมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะมีแซมชมพูมาเห็นไหมคะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าแซมไม่เยอะ
บางใบเกิดมาก็จะเป็นสีชมพูก็มี
แบบ
น
นี่ใบนี้ชมพู
ี่ นี่
เนี่ยค่ะ
อันนี้แซมชมพู
ชมพู
แล้วใบเป็นรูปหัวใจแล้วทุกคนแซมชมพูอีก
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีแบบด่างทั้งใบเลย
อันนี้เป็นขาวล้วน
ใช่ แบบอย่างเงี้ยค่ะด่างเยอะ
แล้วก็มีขาวเขียวอย่างนี้
ใช่
ลายสวยมากเลยนะทุกคนนี่ทุกคนดู
อันนี้ก็จะออก เหลืองๆหน่อย ใช่ค่ะ
ต้นหนึ่งนี้ด่างกี่สีไม่รู้นะทุกคน มีเขียวอ่อนเขียวเข้มด้วย
ใช่
กี่บาทนะคะ
290ค่ะ
290เท่านั้นนะทุกคน ต้นใหญ่ด้วย
ใช่ต้นใหญ่นะเนี่ย สูงแบบเท่านี้เลย
ใช่ นี่290ส่งฟรีนะคะ
ใช่ค่ะ ส่งฟรีนะคะ ต้นต่อไปค่ะ กำไล
กำไรหยก
หยก
อันนี้กำไรหยก
ใช่ อันนี้170ค่ะ
170นะคะทุกคน กำไรหยก
ใช่ค่ะใบเขาจะเป็นประมาณนี้
กระถาง 8 นิ้ว
เดี๋ยวอยู่ให้ดูกระแดด
ใบ
แดดก็จะเป็นประมาณนี้
นี่ ทุกคนแดดเขาก็สวยอยู่นะ
ใช่ อยู่ในร่มก็ประมาณนี้ค่ะ
กระดูกเป็นสีชมพูลายแบบนี้เลย ลายเขาสวยมากเลยนะทุกคน
แต่อยู่แดดสวยมากเลยนะเนี่ย <laughs> ผมชอบเวลาอยู่แดด
ใช่นี่
ต้นต่อไปค่ะ วาเลนไทน์ค่ะ
วาเลนไทน์นะคะต้นนี้
ต้นนี้สวยวาเลนไทน์
นี่ ทุกคนดูสีชมพูแบบนี้เลยนะ
170ค่ะ
อันนี้170 บาทนะคะ
มีเป็นแบบเป็นตั้งขึ้นแล้วก็แบบแผ่ออกอย่างนี้นะคะ
ใช
อยู่ในโลอยู่ในแดดก็สวยนะ
่
สีเขาจะแบบแจ่ม
นี่ สีแบบนี้เลย
170 เท่านั้นค่ะ กระถาง8 นิ้ว
170
ใช่ อันเนี้ยค่ะ สิริมงคล
อันนี้สิริมงคลนะคะ
ใช่ ค่ะ แต่เห็นว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ
มันมีอีกชื่อหนึ่ง
ใช่มีอีกชื่อหนึ่งด้วย เนี่ย เจอแสง เจอแดด
กระดูกชมพูเข้มเลยนะ
เนี่ยค่ะ แดงด้วยค่ะ บางใบแดงเลย
ใช่ใบใหญ่ด้วย
ใช่นี่
อันนี้เท่าไหร่คะ
170ค่ะ
อันนี้ก็170นะคะทุกคน
ต้นต่อไปอันนี้ รวยลาภค่ะ
อันนี้รวยลาบนะคะ
ใช่เนี่ยค่ะ
ตัวนี้รวยลาบ
อยู่กับแดด
นี่ทุกคน สีสวยมากเลยรวยลาบ
ใช่ กระถางแบบฟอร์มสวยเลยนะคะ นี่ฟอร์มแบบ กระถาง8 นิ้วเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
กระถาง8 นิ้วแต่ฟอร์มเขาใหญ่มากเลย
ใช่ ต้นต่อไปค่ะ
ต่อไป อันนี้
อันนี้ต้นหลักทรัพย์ค่ะ
หลักทรัพย์นะทุกคนนี่
กระถาง8 นิ้ว
กระถาง 8 นิ้วเหมือนกัน
170ค่ะ
อันนี้170นะคะฟอร์มแบบนี้เลย ฟอร์มสวยมากใบแน่นเลยนะทุกคนใบเยอะ
ใช่ หนูเอาต้นนี้มาลดราคาค่ะ
ต้นนี้
รวยรายวันค่ะ
อันนี้รวยรายวัน
อันนี้หนูให้ในคลิปนี้200ค่ะ
อันนี้200นะคะต้นนี้
ใช่ มีหลายต้นนะคะ มีหลายแบบเลย อันนี้เป็นแบบเป็นฟอร์มกอค่ะ
อันนี้ก็รวยรายวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนี่ย
อันนี้รวยรายวันเหมือนกันนะทุกคนดู เขาจะมี2ฟอร์มให้เลือกแบบนี้ แต่อันนี้จะเป็นพุ่มเตี้ยกว่านี้เขาจะตั้งใบสูงขึ้นมา
เป็นตั้งสูงใช่ค่ะ
อันนี้จะทรงแบบบานออกอย่างนี้
200 เท่านั้นค่ะในคลิปนี้
200นะทุกคนลดให้ปกติขายเท่าไหร่คะ
ใช่ 250ค่ะ
ปกติ250นะทุกคน
ใช่
อันนี้200 บาทส่งฟรีด้วย
เนี่ยอันนี้เศรษฐีเงินหนาค่ะ มาลดต้นนี้
เศรษฐีเงินหนา
<laughs> ที่ไม่มีตำหนิ250ลูกค้ายังไม่ค่อยเอาค่ะดังนั้นอันนี้220ค่ะ
220นะคะ
ใช่ค่ะ ขอคนรับได้หน่อยนะมีตำหนิหน่อย
มีตำหนิหน่อยนิดนึงนะทุกคนแต่ฟอร์มเขาใหญ่อยู่นะ
ใช่ ต้นแบบนี้เลยนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยมีต้นเดียว
ได้ต้นนี้ มีต้นนี้นะทุกคนได้แบบนี้ไปเลย
กระถาง11 นิ้วค่ะ
ใช่ได้แบบนี้นะทุกคนใบใหญ่อยู่นะ
ได้แบบนี้ใช่ ใบใหญ่นะคะนี่
สวยมาก
ไม่ใช่ว่าไม่ใหญ่เลย
200เท่าไหร่นะคะ200
320ค่ะ
320นะคะ
ใช่ค่ะ
ไปนะทุกคน
ต้นต่อไปนะคะอันนี้บัลลังก์เจ้าสัวค่ะ
บัลลังก์เจ้าสัวนะคะ
ใช่ เนี่ยค่ะ
นี่ใบเขียว เขียวเขียวเข้มเลย เดี๋ยวจะฉีดสเปรย์ให้ก่อนส่งนะทุกคน
ใช่290ค่ะ
290ส่งฟรี
ใช่ค่ะ
ใบใหญ่เลยนะทุกคน
ไม่ใหญ่นะคะ อันนี้สั้น ต้นต่อไปค่ะกุมารทองด่างค่ะ
อันนี้กุมารทองด่าง
เนี่ยค่ะด่าง
อันนี้มีแซมด่างออกมานะทุกคน
นี่
นี่ ใบเขาจะด่างอย่างนี้ใบใหม่ ด่างนิดนึง
250ค่ะกระถาง11นิ้ว
250นะทุกคน
ใช่ ต้นต่อไปนะคะ สิริมงคลค่ะ
ต้นนี้สิริมงคลนะคะต้นนี้
เนี่ยค่ะ
นี่ ลายเขาจะเป็นแบบนี้ กระดูกจะชมพูนะทุกคน
170ค่ะ
อันนี้ต้นละ170 บาทนะคะ
ส่งฟรีนะคะรวมส่งแล้ว
อันนี้เป็นรวมส่งนะคะคลิปนี้รวมส่ง
กระถาง 8นิ้วค่ะ
กระถาง 8 นิ้ว170นะคะส่งฟรี
เนี่ยค่ะ ใช่ ต้นต่อไปค่ะ อันนี้ช้างแดงค่ะ
ต้นนี้ช้างแดงนะคะนี่อุ้ยทุกคนดูใบเขาใหญ่มากเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เขาจะมีความออกเป็นชมพูนะทุกคน แต่ว่ามาในนามช้างแดง
170ค่ะกระถาง8นิ้วเหมือนกัน
อันนี้ก็170นะคะต้นนี้
กระถาง8นิ้ว
กระถาง8 นิ้ว
ต้นนี้รวย9ชั้นค่ะ
ด้วย9 ชั้นนะคะต้นนี้
กระถาง8นิ้ว
กระถาง8 นิ้วเหมือนเดิม
อันนี้180ค่ะ
อันนี้180นะคะ
ใช่ค่ะ ต้นต่อไป แสงจันทราค่ะเป็นฟอร์มคู่กระถาง8 นิ้ว
ฟอร์มคู่ กระถาง8 นิ้วเหมือนเดิม
ใช่ อันนี้190ค่ะ
190นี่ทุกคน
ส่งฟรีเลยนะคะ
ใบใหญ่ๆอย่างนี้นะ
อันนี้ เนี่ยค่ะเป็นขาวแบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นขอบเขียวนะคะ
ใช่เขาจะออกมีความขาวเหลืองๆนวลๆนะทุกคน
ตรงกลางก็จะเป็นขาว
กระดูกขาว
กระดูกขาว
ใช่
ใช่ค่ะ
หนึ่งกระถางได้2 ต้นนะคะอันนี้เป็นฟอร์มคู่
ใช่คุ้มเลยนะคะนี่
นี่เป็นฟอร์มคู่ได้2 ต้นเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่งฟรีอีกด้วยนะทุกคนคุ้มมาก
ใช่ค่ะกระถาง 8นิ้วนะคะ ต้นต่อไปค่ะ เหนือบารมีค่ะ
ต้นนี้เหนือบารมีนะคะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะต้นแบบนี้
กระถาง
กระถาง8 นิ้วค่ะ
8 นิ้วเหมือนเดิมต้นเขาสูงนะทุกคนดู
เนี่ยค่ะซื้อเป็นคู่ได้นะคะเนี่ยไปใส่แบบ เปลี่ยนกระถางใหม่อะค่ะ
เป็นกระถางแบบใหญ่ๆใช่เพราะว่าฟอร์
ตั้งหน้าบ้านเป็นคู่กันใช่ค่ะ แบบเป็นคู่กันหน้าบ้าน
มน้องเขาใหญ่แล้วนะทุกคน
ฟอร์มสวยมากเลย ใช่ค่ะเปลี่ยนกระถางใหม่อย่างเงี้ยคู่กัน
กระถางแค่เล็กเฉยๆแต่ฟอร์มเขาใบใหญ่มาก
190ค่ะ
อันนี้190นะคะนี่เขียวแบบนี้เลยเขียวเข้ม
ใช่
แล้วก็กระดูกเขาจะเป็นขาวขาวแบบขาวไปเลยนี่ลายก็จะเป็นแบบนี้
กระดูกขาว สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวหนูไปเช็ดใบให้แล้วก็จะฉีดสเปรย์ให้ค่ะ
ใช่ ก่อนส่งถ้าใครรับก็เดี๋ยวจะฉีดสเปรย์เคลือบเงาไปให้ทุกคนใบจะสวยมากเลย
ใช่ค่ะ ต้นต่อไปค่ะ อันนี้ Super Red ค่ะ
อันนี้ Super Red นะคะต้นนี้
กระถาง8 นิ้วนะคะ
กระถาง8 นิ้ว
อันนี้ต้นเดียว
อันนี้ฟอร์มเดียวเหรอ
อันนี้ต้นคู่
อันนี้ฟอร์มคู่ใช่ไหม
ใช่
ทุกคนนี่อันนี้สวยฟอร์มเขาเต็มแน่นเลย
ใช่ฟอร์มแน่นเลย
แต่อันนี้อันเดียวก็แน่นนะทุกคนนี่เพราะว่าฟอร์มเขาใหญ่ดูนี่กระถางหนึ่งนี่มิดกระถางแล้วนะคะมีจำนวนให้นะ
ใช่ค่ะ อันนี้170ค่ะ
ต้นนี้170นะคะนี่
กระถาง8 นิ้วเลยนะคะ ต้นต่อไปแดงมงคลค่ะ
อันนี้แดงมงคลนะคะทุกคนนี่
เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็กระถาง8 นิ้ว
กระถาง8 นิ้วเหมือนกันเนี่ย
นี่ทุกคนดูใบเขาจะเป็นแดงอย่างนี้คล้ายๆอัญมณีแดงนะทุกคน
แต่ใบเขาจะไอ้นี่กว่า
ใบมันจะแดงกว่าแดงสดกว่า
ใหญ่กว่าด้วย
ใช่อันนี้มันจะเป็นใบแหลม อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้180ค่ะ
อันนี้180นะคะนี่ดูทุกคนดูโดนแดดแล้วสีเสร็จสีสดมาก
หนูจะฉีดสเปรย์ด้วย ต้นต่อไปค่ะ
อันนี้
กวักมงคลค่ะ
กวักมงคลนะคะทุกคนอันนี้ก็กวักมงคลเหมือนกัน
170ค่ะ
ต้นนี้170 บาทนี่ทุกคนใบเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะ
อันนี้น่าจะอันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยด้วยค่ะใบเขาเลยยังไม่ได้ฉีดเนี่ยค่ะฟอร์มสวยนะคะกระถาง8 นิ้ว
ใช่ฟอร์มบานใบเขาแหลมเลยนะ
ใช่
กระถาง8 นิ้วกี่บาทคะ
170
อันนี้ก็170นะทุกคน
อันนี้ก็170ค่ะอัญมณี2สีใครถามหานะคะ
อัญมณี2สีเหมือนกัน170นี่ก็เป็นอัญมณีแดงกับอัญมณีขาวอยู่ด้วยกันนะ
ใช่อัญมณี2สี
ใช่ก็เหมือนได้2ต้นเลยนะทุกคนแค่170 บาท
ใช่
ส่งให้ฟรีด้วยนี่ตัวนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
สีขาวกับสีแดง
เนี่ยค่ะมันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าใบมันจะไม่ใหญ่ขนาดนั้นอัญมณีแดงใบเขาจะแบบเล็กๆน่ารักกลมๆ
นี่ อันนี้แดงมงคลนะทุกคน
อันนี้แดงมงคลใบเขาจะใหญ่กว่าเลยนะ
ใช่ดู
ไม่ใช่ว่าต้นนี้เพิ่งเล็กถ้าต้นนี้ใหญ่กว่านี้ใบเขาก็จะใหญ่กว่านี้นะคะใช่จะใหญ่กว่าไอเนี่ยอัญมณีแดงปกติใช่ต้นต่อไปค่ะ
โอ้ยนี่สวยเลย
อันนี้ช้างแดงกายค่ะ
ช้างแดงกาย
กระถาง 11 นิ้วเนี่ยค่ะต้นมีประมาณ
11 นิ้ว
โอ้5-6 ต้น5-6 ต้นเลย
กระถางหนึ่งมี5-6 ต้นเลยนะทุกคน7 ต้นเลยหรือเปล่า
มีกำลังมีลูกนายนนับให้ดู1 2 3 4 5 6 7 8 8 ต้นค่ะกระถางนี้
กระถางนี้8 ต้นนะทุกคน
11 นิ้วนะคะ
ดูกระถาง11 นิ้วฟอร์มใหญ่มาก
เนี่ยค่ะ
นี่
ฟอร์มใหญ่นะคะนี่
ทุกคนฟอร์มใหญ่มากเลย
กระถางค่ะแต่กระถางนี้มีประมาณ5ต้น
อันนี้มี5ต้น แต่ก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน
ใช่ ใช่แต่ก็เยอะฟอร์มแบบไอ้นี่อยู่
ฟอร์มเขาสวยเหมือนกัน
เหลือแค่2กระถางค่ะ
เหลือ2กระถางแล้วนะ อันนี้เท่าไหร่คะ
ใช่ อันนี้400ค่ะ
400
ใช่ไม่แพงเลยนะคะถ้าต่อต้นตกต่อต้นแบบ
ใช่ คุ้มกว่านะทุกคน
ใช่
เพราะว่านี้เป็นฟอร์ม
เพราะว่าที่หนูขายต้นเดียวอย่างเงี้ยค่ะอันนี้150แต่อันนี้เป็น
อันนี้ต้นเดียว
ช้างแดงธรรมดานะคะ
เพราะอันนี้กายใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้หนูขาย170แล้วรู้ถ้ามา
นี่
แบบเฉลี่ยดู
ถ้าได้ 8ต้นนี้ทุกคนนี้เป็นพันเลยนะนี่ต้นนี้
ใช่ ใช่
แต่อันนี้ในราคาแค่400ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 400
400แล้วส่งฟรีอีกนะทุกคน
ใช่ค่ะ
ฟอร์มสวยมาก
ใช่ กุมารแดงนะคะนี่ต้นต่อไป
ต้นนี้เป็นต้นกุมารแดง
อันนี้กำลังแตกใบใหม่ด้วยนะคะนี่
ใช่ ยอดเขาก็เป็นสีแดง
จะเป็นสีนี้ใช่
ทุกคนสีสวยมากเลยอ่ะ
กระถาง11นิ้วนะคะ
11นิ้วฟอร์มก็ประมาณนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้290ค่ะ
290 บาทนะคะ ต้นนี้
ใช่ เนี่ยค่ะ
นี่ทุกคนดู อันนี้เป็นกุมารแดงนะคะ นี่
ใช่
ไปก็จะออกแดงๆส้มๆอย่างนี้เลย ได้ฟอร์มแบบนี้เลยนะ
กระถาง11นิ้วเท่ากันค่ะต่อไป
ใช่ ดูทุกคนดูฟอร์ม
กุมารดำค่ะ
อันนี้กุมารดำ
ใช่
นี่กุมารดำใบกลมนะทุกคนดู
กระถาง11นิ้วเหมือนกันค่ะเนี่ยฟอร์มเขา
11 นิ้ว ฟอร์มก็แบบนี้นะ นี่ ฟอร์มใหญ่อยู่นะทุกคน
ใช่
ใบเล็กๆ ไม่ได้ใบเล็ก ใบกลม
ใบกลม
ใบเขาใหญ่อยู่นะ
290ค่ะ
อันนี้ก็290เท่ากันเลยนะ
ใช่ เนี่ยค่ะแต่อันนี้ยังไม่ได้ฉีดสเปรย์
ใช่ นี่ถ้าใครซื้อนะทุกคนจะฉีดแบบนี้ให้ แล้วใบเขาจะเงามาก
อันนี้ใส่ปุ๋ยค่ะ
อันนี้เป็นฉีดปุ๋ยใช่ไหมคะ
ใช่ใส่พึ่งใส่ปุ๋ย
เพิ่งใส่ปุ๋ยมันก็จะเป็นคราบปกติอยู่แล้วต้นไม้ที่เขาใส่ปุ๋ยกัน
ปุ๋ยแบบลูก ใช่ กระถาง11 นิ้วเหมือนกันค่ะ290 บาท
290
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าซื้อก็จะฉีดอย่างนี้ให้นะทุกคน
ใช่
นะทุกคน
โชคเก้าชั้นดำค่ะ
อันนี้เป็นโชคเก้าชั้นดำนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวอันนี้หนูฉีดสเปรย์ให้นะคะถ้าลูกค้าคนไหนรับ อันนี้เป็นโชคเก้าชั้นดำ ลูกแบ็คค่ะใบบิด
อันนี้เป็นลูกแบ็คใบบิดนะทุกคน
กระถาง 8นิ้วนะคะ
กระถาง8นิ้ว
สวยๆเลย
ฟอร์มแบบนี้นะทุกคน อันนี้มี3กระถาง
ใช่ มีเยอะค่ะมีจำนวนเยอะ
มีเยอะ
390ค่ะ
390นะคะ นี่ ฟอร์มเขาจะเป็นแบบนี้
ใช่ เนี่ยค่ะ มีเยอะอยู่มีจำนวนแบบ10เป็น10ต้นเลยนะคะ
ไปเลยนะทุกคน
ต่อไปเป็นโกศลนะคะ
กุศล
อันนี้โกศลท่าช้างค่ะ
ท่าช้างนะทุกคน อันนี้ชื่อท่าช้าง
กระถาง 8นิ้ว ใช่
กระถาง8นิ้วนะคะ นี่
290ค่ะส่งฟรี
290ส่งฟรีนะทุกคน
ต้นต่อไป อันนี้
อันนี้มันจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ชมพูชมพูนะคะ ใบข้างหลังเขาจะเป็นสีชมพูด้วย
นี่ กระดูกชมพู
แล้วก็ปลายๆเขาจะบิดๆอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นใบบิดเกลียว
ใช่
ออกมาอย่างนี้นะทุกคน ทรงแบบนี้เลย แบบนี้เลย
แบบนี้เลยใช่ค่ะ
<laughs> ซื้อไปก็ได้แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้
ใช่
อันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้ หนูดูชื่อกระถางแป๊บนึง อันนี้ไม่เห็นอ่ะ อันนี้ โอ้ อันนี้หนูไม่รู้อะค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ แต่อันนี้จะเป็นใบกลมนะคะ
นี่ใบกลมสีแดงอย่างนี้เลยนะทุกคน
ใช่ค่ะเปิดใหม่ เกิดใหม่เขาจะเป็นสีเหลืองๆนะคะเขียวๆใช่
เหลืองๆส้มๆเขียวๆแต่พอกัดแล้วก็
พอไปเรื่อยๆแกะ
จะแบบนี้เลย
จะเป็นสีแดง
นี่ทุกคนดูลายเขาสวยมากเลย สีแดงอย่างนี้เลยนะ ต้นประมาณนี้ เท่ากันใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ค่ะ
290เท่ากันค่ะ
ใช่ค่ะ ไปนะคะ
นี่ เป็น
อันนี้ชื่อเจนจิราค่ะ
เจนจิรานะทุกคน
อันนี้หนูจะห้อยป้ายให้ด้วยเลยนะคะนี่ ถ้าลูกค้ารับ
นี่ ชื่อเจนจิรา
ใช่ค่ะ 280เหมือนกัน
280อันนี้ใบออกส้ม
ใช่
สีส้มชัดเจน
ต้นต่อไปค่ะ อันนี้บางกอก
บางกอกนะทุกคน
ถ้าใครกลัวจำไม่ได้เดี๋ยวหนูห้อยป้ายไว้ด้วยนะคะ
นี่ นี่บางกอก
เนี่ยค่ะ
อันนี้จะออกเขียว
ใช่
แต่ขอบเขาจะมีความแดง
ใช่
อันนี้เท่าไหร่คะ
280ค่ะ
280
ต้นต่อไป
ต้น
ชมพูพันทิพย์
อันนี้ชมพูพันทิพย์นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ เขาก็จะเป็นฟอร์มแบบนี้ อันนี้เขาจะเป็นใบ
อันนี้จะเป็นเกลียวข้างบนอ่ะแบบหดๆ
หดๆ เนี่ยทุกคนเขาจะบีบตรงนี้ออกมานี่เขาจะบีบ ใบเขาก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
290เหมือนกันค่ะ
290
อันนี้ต้นอะไรเอ่ย
นี่
กระบวยเงิน
สีสวยมากเลยนะทุกคน อันนี้กระบวยเงินใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ
กระบวยเงิน นี่
เป็นต้นแบบนี้นะคะ
ก็จะออกเขียวแล้วก็จะมีด่างเหลืองๆ ตรงนี้เป็นจุดๆ อันนี้จะกัดเหลืองออกมานะทุกคน
ใช่ค่ะ ต้นต่อไปนะคะ อันนี้ท่าช้าง อ๋อ อันนี้ต้นเล็กกว่า
ท่าช้าง
แต่ราคาเท่ากันนะคะ
อ๋อ เหมือนอันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเหมือนต้นนี้
เหมือนไอ้ต้นนี้ แต่อันนี้ฟอร์มเขาใหญ่นะทุกคน ฟอร์มใหญ่คุ้มมากเลย
ใช่
แต่ราคาเท่ากัน แนะนำว่าเอาต้นใหญ่ดีกว่านะทุกคน เพราะว่าฟอร์มสวยกว่า
ใช่ ต่อไปนะคะ กำแพงเพชรค่ะนี่
อันนี้ชื่อ กำแพงเพชร กำแพงเพชรที่ไม่ใช่จังหวัดนะคะ แต่เป็นต้นไม้
<laughs> ใช่ค่ะ ใบเขาจะเกลียวๆอย่างนี้เลยนะคะนี่
อันนี้ใบจะยาว แล้วก็เกลียวม้วนๆแบบนี้
ใช่ม้วนๆกันนี่ ไปปลาย
ใช่
290เหมือนกันค่ะ
290นะคะ ต้นนี้
ใช่ค่ะ
ไป
ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้ชื่ออะไรไม่หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อันนี้
เพราะว่าเขาเขียนมาข้างกระถางแต่แบบสีมันอ่อนแล้ว
สีมันอ่อนแล้วมันอ่านไม่มองไม่เห็นนะทุกคนแต่ใบเขาสวยมากเลย
ใช่มองไม่เห็น ใบสวยมากหนูชอบต้นนี้มาก
นี่ทุกคนใบเขาก็จะ ยาวแล้วก็เกลียวอย่างนี้
เป็นเกลียวเหมือนกันอุ้ยแต่เกลียวอันนี้สวยมากเลยนะอันนี้
นี่ทุกคนดูแล้วก็ขอบเขาจะเป็นสีเหลืองกระดูกก็เหลือง
ใช่
อย่างนี้
อันนี้กระถาง8 นิ้วค่ะ290
อันนี้290นะคะส่งฟรีทุกต้นเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่